ตัวหนัง
ออกลูกมัน
มันจะหางมัน ว่าแมนลูกมันอยู่ในท้องมันสิ
Kangaroo.
ฮะ
Kangaroo.
จิงโจ้
Kangaroo from
จิงโจ้
from Australia.
ว่า color
ของมัน
Yeah, because they white white, huh?
เออเห็นไหมมือลูกมันอยู่ข้างในเห็นไหมน่ะตัวข้างในน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
เห็นแล้ว
เออ ลูกมันอยู่ข้างในเห็นไหมอยู่ในถุงอ่ะเออเห็นไหม
แม่ไหลมันจะลุก เห็นแล้ว
ตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วลูกตัวนั้นหายที่กินข้าวโพดหายไปไหน
ไม่รู้
เบิ่งลูกมันหมดน่ะนี่นั่นน่ะ
เห็นไหมมันกระโดดดูดิกระโดดนี้จะตายเลยดูดิ
มันน่ะมันน่ะ มันไปแล้ว พูดอะพูดอะ
โอ้โห
กระโดดไปไหน
มันไม่วิ่งนะมันแค่กระโดดเอาดูสิ
ตัวล่าดิ
มันอายคนเหรอลูกอ่ะได้ มันฉี่แล้วนะมันไปฉี่มันแอบมานี่แล้ว
เร็ว กินค่ะ
ดูสิหางเขา
ใครเอาให้มันกิน
หืม
ใครก่อน
ก็ พนักงานดูแลสวนสัตว์นี่ไง โอ้มีกวางด้วยมาดูดิ แพ้มาดูเต่า ฮอโถ มาดูสิโผล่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 ดูสิหลังเต่าเห็นไหม เต่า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 มันมีสี่ขา
แม่ฟังนะแต่เพื่อนเต่าเต่าเต่าน้องเคยเห็นเต่าหรือเปล่า
เห็นไหม เต่าเลย
เต่ามันตัวโตไม่เบาเต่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 า
โอ้ยเสียงเพลงช้างแล้วนะนะ มั่ว